สำนักงานเทศบาลตำบลพะวง ประวัติและความเป็นมา
เทศบาลตำบลพะวงตั้งอยู่ในอำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ปัจจุบันตำบลพะวงถือเป็นประตูสู่นครสงขลาชั้นแรก เป็นแถบชานเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น เป็นแหล่งที่ตั้งของแหล่งธุรกิจ ห้างร้าน และสถานบริการมากมาย ทั้งเป็นของภาครัฐและเอกชน รวมทั้งเป็นที่ตั้งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา โรงพยาบาลสงขลา และโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ มีแหล่งท่องเที่ยวคือสะพานติณสูลานนท์ สวนป่าเปรม พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ องค์การบริหารส่วนตำบลพะวงได้ยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบลพะวง เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เทศบาลตำบลพะวง ภายใต้การบริหารของนายเจือกิมอัน นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลพะวง แบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็นหนึ่งสำนัก ห้ากอง ดังนี้ สำนักปลัดเทศบาล ดูแลงานด้านบริหารทั่วไป งานการเจ้าหน้าที่ งานกิจการสภา งานส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน งานกฎหมายและคดี งานวิเคราะห์นโยบายและแผน งานจัดทำงบประมาณ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานเทศกิจ งานทะเบียนราษฎร์ กองคลัง ดูแลงานด้านการเงินและบัญชี งานพัสดุและทรัพย์สิน งานสถิติการคลัง งานแผนภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน งานพัฒนารายได้ งานผลประโยชน์และกิจการพาณิชย์ กองช่าง ดูแลงานด้านวิศวกรรม งานสถาปัตยกรรม งานผังเมือง งานสาธารณูปโภค งานจัดสถานที่และการไฟฟ้าสาธารณะ งานกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดูแลงานด้านงานสุขาภิบาล อนามัยและสิ่งแวดล้อม งานรักษาความสะอาด งานส่งเสริมสุขภาพ งานป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ งานสัตวแพทย์ กองการศึกษา ดูแลงานด้านงานโรงเรียนและการศึกษาปฐมวัย งานกิจกรรมศาสนา ประเพณี ศิลปวัฒนธรรม งานกิจกรรมเด็กและเยาวชน การกีฬาและนันทนาการ กองสวัสดิการสังคม ดูแลงานด้านสังคมสงเคราะห์ งานพัฒนาชุมชน งานชุมชนเมือง
หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับ คือการตรวจเอกสารก่อนที่จะเข้าไปรับบริการนะครับ การตรวจเอกสารมีทั้งหมดสามอย่างครับคือการตรวจเอกสารการแจ้งเกิด สองเอกสารการแจ้งตายแล้วก็เอกสารการขอทะเบียนบ้านนะครับ สำหรับการแจ้งเกิดนะครับ หลักฐานก็มีหนึ่งนะครับ ใบรับรองการเกิดสอง บัตรประชาชนของพ่อแล้วก็บัตรประชาชนของแม่นะครับสำหรับการแจ้งเกิดนะครับ สองครับเอกสารการแจ้งตายนะครับ หลักฐานการแจ้งตายนะครับ มีทั้งหมดสามอย่างเหมือนกันนะครับ ก็คือใบรับรองการตายแล้วก็ บัตรประชาชนผู้แจ้งครับ แล้วก็บัตรประชาชนผู้ตายครับผม สามนะครับเอกสารขอทะเบียนบ้านนะครับหนึ่งเอกสารทลเก้าหรือใบรับแจ้งเกี่ยวกับบ้านออกโดยหน่วยงานท้องที่นะครับ เช่นผู้ใหญ่บ้านหรืออบตนะครับสองใบอนุญาตก่อสร้างหรือหนังสือรับรองสิ่งปลูกสร้างตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการก่อสร้างอาคารนะครับสามโฉนดที่ดินหรือเอกสารสิทธิแสดงการครอบครองที่ดินที่ใช้ในการก่อสร้างครับสี่บัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของบ้านห้าบัตรประจำตัวประชาชนของผู้แจ้งขอทะเบียนบ้านหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายนะครับหกหนังสือมอบอำนาจนะครับถ้ามี ครับความรู้สึกที่มีต่อการฝึกงานครั้งนี้นะครับผม ก็คือขอบคุณหัวหน้าครับพี่ตุ๊กนะครับนาง จุลี ทวีตานะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์กรนิภา ศรีวรเดชไพศาล ที่ได้ให้ความรู้ในการฝึกงานครั้งนี้นะครับแล้วก็ผมดีใจเป็นอย่างมากเลยครับที่ได้มาฝึกงานที่นี่ ขอบคุณครับผม